นู่น เห็นไหมเป็นหอยหมวกเจ๊กไหมเพื่อนๆ หอยหมวกเจ๊กนี่หอยคางลูกแรกของเราวันนี้นะ หอยคางตายป่ะ มือนี่ละมุนก็เละแหละพี่น้องเลย เอาไงครับพี่น้องเอ้ยพ่นน่ะ นี่ป่ะ นี่เป็นไงเพื่อนๆหอยจุ๊บก็มีนี่ หอยจุ๊บก็มีหอยแมงภู่ก็มีแต่เสียดายเราเก็บไม่ได้หอยแมงภู่ปีนี้ เพราะมันปล่อยพิษมันแดง เก็บไม่ได้เสียดายเยอะมากเพื่อนๆหอยแมงภู่นะนี่ละมุนจะกินหอยแมงภู่ปีนี้นะ ไม่ได้กินเลยอดกินเลยเนี่ย แถวนี้ละมุนอยู่เขตแถวมันจะมีเขตมีอะไรนี่เนาะอาริยาอะไรเงี้ย เราต้องดูด้วยนะเข้าไปดูในแมปใน Google นะว่าเราเก็บกินได้ไหมในเขตของเราพื้นที่ที่เราอยู่อะไรเงี้ยนะเพื่อนๆไม่ใช่เราไปเก็บสุ่มสี่สุ่มห้านะเก็บมาแล้วป่วยนะ ท้องเสียเข้าโรงพยาบาลนะเพื่อนๆ เพราะว่าแถวเขตนี้ละมุนปีนี้เก็บไม่ได้จ้ะ มันแดงมันปล่อยพิษเนาะ เสียดายอยากกินมากเพื่อนๆนี่รุ่นนี้ไซส์นี้หวานหวานเลยอ่ะยั่วๆเลยอ่ะ หลายหลายแห้งเยอะ เน่าบ่หน่วยนี้เน่าบ่อู้ยหน่วยบักใหญ่พี่น้องคุณน่ะ ว้ายได้กินเด้อค่ะหน่วยนี้บ่ตายเด้อค่ะอยากลงไปย่างข้างล่างเด้อพี่น้องเอ้ย เย็นหนาวย่างหนาว นี่มีอีกบ่ อยากลงไปย่างข้างล่างพูดได้เลยนี่ฮะใจนะ มันบ่แดดมันหนาวมันเย็นพี่น้อง มีอีกไหม แสดงว่านกมาไม่ทันนกแล้วนี่ เพื่อนนี้ละมุนเขาก็มาเก็บกัน ชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศกับนีละมนไปนะพี่น้อง ถ้าบ่มีคาดมาคาดเนาะ หอยหมวกเจ๊กก็พอหอยหมวกเจ๊กนี่ เห็นบ่ นี่นอนโคโลอยู่นี่ ย่างเก็บผลอีกหน่วยหนึงผลพี่น้องเอ้ย นอนโคโลเห็นบ่นี่ เห็นบ่เห็นบ่ บักใหญ่พี่น้องเลยพุ่นน่ะ นอนโคโลโอ้ยแสงโทรศัพท์นี่ละมุน ฟังฟังหลายพี่น้องเห็นอีกหน่วยนึงนี่ เห็นไหมเอ่ย มามาเก็บหอยคางหอยแครงกันนี่ละมุนนี่พี่น้อง แสงก็ได้ไม่ได้เป็นใจโทรศัพท์ก็ได้ ปั๊บก็เมื่อยปั๊บแล้วผัวก็ปั๊บให้แล้ว มันก็ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ยมามาเก็บหอยคางกันนี่ละมุนย่างเลาะไปเลาะมาเนี่ย ถ้าน้ำขึ้นมันผัดไปพัดมามันจังสี หอยมันจังสีขึ้นมาจากดินนะพี่น้อง เขาสิทัดนกอยู่บ่ล่ะ กองดากจุกู้อยู่ในน้ำนี่พี่น้องเห็นบ่เนี่ยถ้าน้ำมันผัดไปผัดมามันจะเป็นลักษณะนี้เป็นแบบนี้เด้อเห็นน้ำนี้ละมุนบ่ นี่ละมุนอยากลงไปย่างในน้ำ ถ้าน้ำผัดแล้วมันจีออกมานะพี่น้อง มันคือเย็นแท้ล่ะ แต่นึกอยากลงไปย่างด้วยพี่น้องนี่นี่หน่วยนึงไง โอ้ย ลายอยู่นี่เห็นปะจ๊ะ มามันย่างเก็บเอาเมื่อเมื่อลวกกินแรงเฮาเนี่ย หอยคางหอยแครงตัวใหญ่ๆเนี่ย ลายคัก หอยจูบก็ลายพี่น้องหอยจูบนะ อันนี้ละมุนที่หาเลือกเอาสักก่อนมือย่างมันเก็บหอยอันนี้สักก่อน เสียงในคุคลึงคลึงคลึงเลยได้ปะเนี่ย ถ้าน้ำมันขึ้นจักน้อยพอเลียเลียไอ้ดินนะมันที่พัดไปพัดมาอะไรเสาะให้ไอ้มังหอยเอาเห็นมังหอยนะพี่น้องเห็นไหมอีกหน่อยนึงเนี่ย นอนโคโรอยู่เนี่ย เห็นไหมเอ่ยเนี่ย นอนโคโรอยู่ พี่น้อง หอยจูบกระลายเนี่ย มาส่วนอีกหน่วยนึงพี่น้องคนน่ะ เอ้ยมาบ่ทันนกเห็นมันเนี่ย มาบ่ทันนก นี่เห็นมันนอนโคโรอยู่พี่น้องอีกหน่วยนึงเนี่ย ได้หลายหน่วยได้นี่นี่อีกหน่วยนึงนี่พี่น้องนี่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  โอ้ย มามาเก็บน้ำกันนี่ ลายคัก พอได้กินอยู่เด้อหดอีกหน่วยนึงไปเอาอีกหน่วยนึงมาเฮา กำลังกองก้นจุกู้จิกี้อยู่พี่น้องนี่ ย่างเก็บเอาโลดถ้ามันน้ำมันลงนะ โอ้ยห่างสิทันนกเลย นกกับพ่อนกเลยพี่น้อง มีอีกไหมคุณนะนกกินเมื่อไหร่ หน่วยใหม่ๆมันนก นกจิก นั่นเด้ ทันนกอยู่บ่เฮาโอ้ยนี่ก็บ่ทันนกพี่น้องเลย นกนกนกนี่หน่วยนึง ย่างหาเก็บเอาโลดสองหน่วยของพี่น้องพุ่นนะอ้ายนี่เด้อค่ะ โอ้ยบ่ทันนี่นี่หน่วยนึงนี่ นี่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  บักไงพี่พี่น้องกองโคกอยู่ กองดากโจโก้งอยู่พุ่นหน่วยบักไง ย่างเก็บเอาโลดเฮาหมดนี่วาย วายมาเด้อมาเก็บหอยน้ำกันเด้อเบิ่งหน่วยนั้นแม่นอยู่ นี่ นี่นี่ถ้าน้ำมันเลียเลียที่มันจะออกมาสิพี่น้องนะนี่ นี่ นี่ว้ายเอาบริคาดเอาให้มันยาก หาย่างเก็บเอาน้ำมันนี่แหละนี่น้ำมันนะ คู่ปี เครื่องขู่บางปี เฮ้ย อีดอกนึงนกเต็มอยู่มันจิก นี่เห็นมันเนี่ยหอยถ้ามันมีน้ำเลียๆสิมันจะขึ้นเขาบ่ต้องคาดเลยพี่น้อง มือนี่มันก็เละแหละ ถือเครื่องอันมาทับแหล่ปื้อดำมือเมืองใส่กันอยู่ เมื่อบ้านทาเล็บงามๆมัน พอท่านนกหลายหน่วยเลยนี่พี่น้องเห็นบ่เนี่ยที่มันอ้าปากเนี่ย คือหน่วยสดๆเลยนะ แต่นกนกมันเอาไปกินหมดแล้วนี่นี่หน่วยนึงพี่น้องเห็นน้ำนี่ละมนอย่าบูมาเด้อมาเด้อมาเก็บน้ำกัน ม่วนอยู่เด้อ โอ้นึกว่าสิบ่ทันมันนกเลยได้นี่ หลายหน่วยได้นกเอาไปสวบเลยนี่ อืม นอนอีกหน่วยนึงพี่น้องพุ่นนะ วาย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 หวานหวาน เห็นน้ำอยู่ นี่ นี่นี่นี่ บ้างหรือพาย่างเก็บหอยตัวเฮานี่น้ำกำลังไหล ลินลินหอยมันสิ เสาะกับทรายออกมาพี่น้องเอ้ยนี่ ว้ายได้หลายหน่วยอยู่เด้อสิบหน่วยแล้วได้เนี่ย มีอีกไหมเอ่ย ย่างกายมาได้พี่น้องหน่วยนี่ก็ได้เอ้ยพูน่ะเจี๊ยกเจี๊ยกเลยสดๆเลยนี่ เออเบิ่งดีๆย่างรอเอาแล้วมื้อนี้แหละพี่น้อง ต้องเบิ่งดีๆ ทรายน้ำมันผัดกับทรายแล้วมัน นี่นี่เห็นบ่ บางเทื่อเขาก็บ่เห็นมันนะนะนี่เพิ่นสิเขี่ยออกมานี่พี่น้องนะเนี่ย หน่วยนั่นน่ะ เพิ่นสิดุดลงมาจากทรายนะ ดุดลงมาจากทรายแล้วเขาจังสิเห็นเพิ่นย่างเลาะเอารถพี่น้องเอ้ย บางเทื่อมันก็หลบอยู่ใต้ทรายพุ่นล่ะมาประท่านนกหลายหน่วยเลยเด้ เออมันจะได้หลายหน่วยเลยพี่น้องนี่เห็นบ่ได้ เห็นบ่ได้หลายหน่วยแล้วเฮา ต้องเอาน้ำทะเลแช่ไว้นะเพื่อนๆไม่งั้นมัน มันจะตายโอ้ยเพลลี่ในโขดหินพี่น้องนี่ ต้องย่างเบิ่งจะเจือดเฮาก็ได้เบิ่งคักๆพี่น้องนี่ ในโขดหิน น้อยๆอ่ะ เรื่องงานเราสิทางแล้วบ้านนี่ เก็บงานวันเสาร์ นี่นี่พี่น้องนี่นี่ เห็นปะที่นี่แล้วมันบอกมันสิดุนขึ้นมานะเนี่ย เขาต้องเบิ่งจะเจือ นี่จะเจือพี่ที่ดุนขึ้นมาสินะ หอยพอดีกินเลยเนาะ บ้านเฮาโลเท่าไหร่หอยหอยแครงหอยคางไส้เนี่ย โลจักบาทพี่น้อง หอยแครงบ้านเฮาเลยเนี่ย นี่ดิเน่าปะ เน่าปะ โอ้ยนี่ดิพี่น้องโอ้ย โอ้ย ได้หลายหน่วยอยู่เด้อ ครึ่งโลได้ละมั้งเนี่ย <laughs> ย่างเก็บเอาซื่อๆบ่มีคาด เฮาบ่มีคาด นี่อีกหน่วยนึงนี่พี่น้อง มานี่ เห็นบ่ สองหน่วยพอเดินพออีกหน่วยนึงแนมจะเจือได้เลยค่ะย่างเหยียบมันมันบ่ได้เนี่ยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เอ้ย มันสิดุนขึ้นมาดอก อือฮึ หลายหน่วยเติบไปเด้อ นี่หน่วยน้อยหน่วยนึง หน่วยน้อยๆเนี่ย หน่วยน้อยเขาก็เอาแต่พี่น้องแซ่บๆ มีไหม อันนี้ล่ะมีหน่วยนึง มาเด้อมาเก็บน้ำกันเด้อมาเก็บหอยน้ำนิรมนเด้อเนี่ยหอยนึงพี่น้องตาลายอยู่ เห็นน้ำนิรมนบ่ หอยจุ๊บอันนี้ หอยจุ๊บก็แซ่บมาทางหน่วยน้อยขี้คร้านเก็บพี่น้อง เป็นบนนกพี่น้องพุ่น ปิ๊บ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 อยู่มันมาแย่งหอยเฮากินนะแต่ว่านี่ละมุนมาแย่งมันโมเมนต์มันมาแย่งนี่ละมุน <laughs> ว่าไปนี่ละมุนก็ได้นะพี่น้อง แกะหัวมันเข้าแช่ตู้เย็นไว้ไว้กินยามหนาว ถ้าขยันเด้แต่นี่ละมุนขี้ข้านพี่น้อง เก็บเมื่อแต่พอได้กินนี่แหละ หาเลือกเอาหน่อยยังไงมัน หากล้องนี่ละมุนก็ตั้งไม่ได้มันหักเนี่ย หอยจุ๊บจ้าหอยจุ๊บ ไอขอจุ๊บอยู่หน่อยบ่แมงผู้ก็เต็มอยู่พี่น้อง มาจิ้มมาโลด ฮอดยามมันน่ะบ่ได้จะอึดบางไงบางไง มันกินบ่ได้ปีนี้เต็มอยู่นี่ เต็มอยู่หอยแมงภู่พี่น้อง มันแดง นี่ลูกเบลอเลย น้อยน้อยอีกเลย เก็บในน้ำมันจะลูกใหญ่หน่อย ไปแช่ไว้สักคืน แช่สักคืนสองคืน มาที่จ่อยแล้วแช่หลายมือหลายก็ได้ ล่างหลายๆน้ำนะพี่น้อง ถ้ามันอยู่ในน้ำสิมันยังเขียวงามมันอยู่เทิงบกมันจะแห้งพี่น้อง โอ้แขนเสื้อเปียกแล้ว อึด เก็บหมด มีคูบอนพี่น้องคุณนะ เต็มอยู่ มาเด้มาเก็บหอยจุ๊บลงไก่กันนี่ละมนเนี่ยมันเลือกเอาเนี่ย ในโขดหินนะเห็นปะ โคลูเคเลอยู่พี่น้องเอ้ยเราก็มาเลือกเอาตัวหน่วยใหญ่ๆมัน เต็มอยู่ มีคูบอน หน่วยมันน้อยอะไรนี่ละมนก็ ปวดหลังพี่น้องเอ้ยข้านเก็บเต็มอยู่ เต็มไปวัดกูบอนพี่น้องในโขดหินนะ อ่าเก็บกำกัดนี่เห็นว่าข้างล่างคุณนะเว้ย ถ้าจะเอาหน่วยใดก่อนเพราะมันหลายโพด ไปก็เอาพี่น้องมันมันย่างมาเอาหอยแมงภู่ก็ได้ เต็มอยู่มาจิ้มหมดรถ ถ้ามันกินได้เด้ต้องพากันเบิ่งดีๆ กินได้แล้วพากันมาเก็บเอารถพี่น้องเอ้ยเขาจะอึดหอย ถ้าน้ำมันลง นี่คู่หอย หอยนางรมบ่เห็นทางนี้ละมุนพี่น้อง ดูกับหน่วยใหญ่ๆมันนะ สีใหญ่ๆเนี่ย เต็มไปหมด มีแต่หอย หอยหอยนู่น <laughs> มาได้แม่มาเก็บบักหอยกันนี่ละมุนหอยจุ๊บเต็ม เต็มอยู่พุ่นน่ะ ในในโขดหินนะพี่น้อง จูกู้จีกี้แม่นเบิด พูดด้วยเรื่องหอย หอยหอยป่ะพุ่นน่ะ โอ้ยมาเก็บเอาเด้อเต็มอยู่ หอยคางเดี๋ยวเอาไว้ให้น้ำมันขึ้นผัดจังน้อยจังเฮาจังไปย่างเลาะอีกรอบนึงพี่น้อง เก็บหอยแม่เมื่อกินเฮา ต้มกินกับตำหุ่งตำบักแตง เนาะ แช่น้ำไว้ ต้มกินแล้ว เต็มเลยพี่น้องเอ้ย ขยันเก็บเอามาเก็บโลดสิอึดมีคูบ่อนนอร์เวย์นะหอยจุ๊บนะ หอยจุ๊บนอร์เวย์ หรือหอยฝรั่งหอยจุ๊บฝรั่ง ห้องอะไรได้ เจ้า ไปขยันนะมานั่งเก็บเอาโลด โอ้โอ้ มันมีคูบ่อนนะพี่น้องเอ้ย น้อยๆเราก็เอาไว้มันใหญ่เนาะ มานั่งเก็บหอย มามาซอยนี่ละมุนเก็บหอยนะพี่น้อง มาเลือกเอาหน่วยใหญ่ๆโอ้ มาเลือกเอาหน่วยใหญ่ๆมัน ไปบ่เป็นปวดหลังพี่น้องเลย ปวดหลัง คานกี่โกกี่ก้อยโทรศัพท์กัน ขาหักเอาพิงอันก้อนหินไว้เลยเดี๋ยวนี้ โอ้ยซอยเก็บเดี๋ยวนี้ หอยแมงภู่ก็เต็มพอหอยแมงภู่เสียดายปีนี้ เก็บไม่ได้โอ้ย โอ้ยปวดหลังพี่น้องเลย เฮ้อ หลายคักนี่คูบ่อน หลายเติบเด้อเด้อเห็นบอกเดี๋ยวนี้เรามันจะเปลี่ยนน้ำพี่น้อง เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำนี่ได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะอยู่นะหอยเรา <laughs> นี่ได้เยอะอยู่เนาะเพื่อนๆนี่ได้กินเย็น อาหารแรง อาหารแรงวันนี้เดี๋ยวไปซื้อบักถั่วมาตำซื้อบักแตงมาตำพี่น้อง มาหุงราดพี่เหมียวมาบ่แม่นมืดแล้วบ่ นี่มันเขาไปตลาดตะลี่อย่างเลย เฮ็ดแต่งานพี่น้องเลยนี่เป็นไง หอยนี่เรา หอยคางเรามีแต่ตัวโตๆนะนี่ เห็นนะนี่ละมุนหยิบขึ้นมาให้ดู ตัวโตๆเลยอ่ะเฮ้ย ตัวบักไงบักไงเป็นนอนกองดากแกกันย่างเก็บเอาตัวพี่น้อง ต้องให้น้ำมันผัดขึ้นผัดลง หอยมันจังสีดุนออกมาจากทรายพี่น้องเฮาบ่มีคาดคาดเอาเนาะถ้าไปบ้านเพื่อนปีที่แล้วเนาะโอ้ยมีแต่ลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลย เราแต่เราต้องมีคาดคาดเอาเรามาไม่ทันไม่ทันนกไม่ทันนก นกกินไปหมดลูกใหญ่ๆมัน โอ้ยเป็นหลั เต็มเลยเพื่อนๆเยอะเลย เราหาเลือกเอาแต่ลูกใหญ่ๆมัน หาเลือกลูกใหญ่ๆโตๆมันหน่อย เย็นหนาวเนี่ย เนี่ย ลูก ลูกมันไม่ค่อยใหญ่มันใหญ่สุดคือเท่านี้แค่นี้เพื่อนๆเยอะมาก โอ้ หอยจุ๊บทะเลหรือหอยจุ๊บนอร์เวย์นะเพื่อนๆไส้บัวใหญ่ดอกพี่น้องซ้ำนี่แหละใหญ่สุดเขา นี่กูปวด ปวดหลังได้เลยเนี่ย เก็บจนปวดหลัง ได้แล้วพี่น้อง ได้ต้มนึ่งเลย แกะหัวมัน กินกับตำหู โอ้ยเป็นหวัด มันสิพอแล้วหอยจุ๊บหลายแล้วพี่น้อง นี่คูบอน คูโซกคูมุมเดี๋ยวไป พี่น้องทางนี้ก็พอทางนี้โอ้ยมาเด้อ มา มาเก็บเด้อนี่มาเก็บเอาเด้อนี่เต็มอยู่นี่คุณน่ะ มี คูบ่นพี่น้องเอ้ย นี่ละมุนเก็บบหวาดบไหวดอก หลาย อ่ะทางนี้ก็ได้ น้ำลงแห้งเต็มมายะอยู่พี่น้องหอยก็ได้คุณน่ะ โอ้ยมาเก็บเอาเด้อผู้ใดอยากกิน หอยจุ๊บเต็มอยู่พี่น้องคุณน่ะ เห็นบ่เห็นน้ำนี้ละมุนบ่ จักจะเอาหน่วยใดก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ละมุนก็เลือกเอาแต่พ่อได้กินนี่ละหาตัวหน่วยใหญ่ๆมันนั่นแหละความใหญ่มันใหญ่สุดมันทำนี่แหละพี่น้องมันใหญ่มากกว่านี้บ่มีแล้วจ้ะ หาเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่มัน นี่ก็ได้เละๆขี้เดียดมือนี่ละมุนนะพี่น้อง มันถึกน้ำยามือรถแห้งพี่น้อง โดนประตูหนีบ โอ้ย มีขวนเลยเดี๋ยวนี้หาเลือกหน่อยใหญ่มันก็พี่น้องเลย สะอ่อน มันไปกองที่บ้านเขาเด้เนาะ แค่เพิ่นบ่เหลืออยู่ เลือกเอารถพี่น้อง จะเอาไซส์ใด <laughs> ความใหญ่สุดมันมีแค่นี้แหละพี่น้องแต่ว่าใหญ่สุดเด้ มันมันบ่บ่ใหญ่ไปมากกว่านี้เพื่อนๆนี่คือความโตสุดๆของมันเนี่ย นี่คือสีใหญ่ๆในหน่วยใหญ่มันเนี่ย เห็นปะ มาเลือกรถมันจะอึดพี่น้องเอ้ย เก็บบ่หวาดบ่ไหวดอก ถ้าน้ำมันลงอ่ะ มีคู่ซอกคู่มุม นี่หน่วยใหญ่นี่จังหน่อยนี่ ให้ดูเก็บมาเก็บรถ นอร์เวย์ แถวเฮปิเดตเต็มอยู่ หอยอ่ะลุกมาขึ้นพี่น้อง คานคานอย่างเดียว สีใหญ่ๆจังหน่อย ขี้เดียดเล็บมือนี่มันพี่น้องมันถือประตูหนีบ ประตูหนีบดำช้ำไปหมดเลย นี่กูบอก โอ้ยคอยคาดเก็บเลยพี่น้องปวดหลัง หลายครับเอาแตะโพได้กินแล้วเฮา ย่างไก่มันพี่น้อง มันเป็นไง เบอเร่อเบอร่าเลย เออไม่เกิดอยู่เด้อ ต้องเอาน้ำทะเลใส่ไปด้วยนะเพื่อนๆไม่งั้นมันตาย เห็นได้บ่นี่โอ้ยพี่น้องนี่มันสิลี่อยู่สิพี่น้องนี่เห็นบ่เห็นอันนี้ละมุนบ่ มันสิผักลี่อยู่สิเด้อนี่ ไอ้ ถ้ามีคาดบางเด้เนาะพี่น้องเนาะ มีคาดมาคาดเอาบางเด้ เออหน่วยบางไง ไปต้องหาเบิ่งดีๆได้หอยอันนี้พี่น้องเลย หาดูดีๆมีคาดนะคาดดูเห็นไหมนี่ละมุนไหมเนี่ย เห็นไหมเอ่ยเนี่ย เห็นไหมเอ่ย เดินเนี่ยรอยรอยรอยเท้านี่ละมุน <laughs> แล้วเดินไปรอบนึงเลยนะเนี่ยลูกเบลเลอร์เลยเนี่ยเห็นไหมเอ่ยเนี่ย รอยเท้านี่ละมุนด้วยตรงนี้ว้า หน่วยวักไงพ่ออีแม่เลย มาได้ไหมมาเอาไปกินได้ไหมมาเก็บน้ำกันได้ไหม โอ้ย ถ้าขยันลงไปไปหาเก็บเอาปูด้วยข้างล่างนะ รอยตีนนี่ละมุนย่างไปย่างมา ต้องให้น้ำมันพัดไปพัดมาเพื่อนๆเราถึงจะเห็นหอยอันนี้นะ พี่น้อง เป็นความนิรมนมันเห็นมันดุนออกมาเนี่ย โอ้ยถ้ามีคาดมาคาดเอาด้วยพี่น้องหน่วยปักไงพุ่นนะ โอ้ยเต็มอยู่ เดี๋ยวนี้ละมุนสิถ่ายรูปเอากับพี่น้องจะเอาหน่วยหน่วยอื่นมาใส่น้ำสเปดหนาปุกมันนะนะ เดี๋ยวแป๊บนึง งามป่ะพี่น้อง นี่ละมุนเอาออกมาเรียงถ่ายถ่ายรูป ออกมาเรียงถ่ายรูปหอยจุ๊บหอยแครงหอยคาง ได้หลายหน่วยเด้อมื้อนี้ค่ะเห็นบ่เพิ่นสิหมุดหมุดลงดินพี่น้องเพิ่นสิหมุดลงดิน นี่ละมุนเอาออกมาถ่ายปกเฮ็ดปกมันหะนะ เอามาเรียงพี่น้องเบิ่งงามบ่พี่น้องว้าย เฮาขนาดเฮาบ่มีคาดได้เนี่ย เออเกือบครึ่งโลเติบอยู่ในคุก็ยังมีอีกอยู่พี่น้องอะ แต่หน่วยนี้เพิ่นกำลังดุนขึ้นมานี่ละมุนกันย่างผ่านหลายหน่วยหลายรอบเลยเนาะ งามบ่พี่น้องแน่มาเอาเด้อหน่วยใหญ่ๆเนี่ยมากินน้ำกันเด้อเนี่ย ลวกต้มน้ำร้อนก็เทน้ำจวกลงก็เททิ่มรวดพอดีสุกพี่น้องเอ้ย เนื้อมันจังเหลือหลาย ถ้าลวกโดนหลายเนื้อเหี่ยหมดหอยนี่ค่ะใหญ่แต่เปลือก แต่ว่าลวกพอประมาณเนี่ยโอ้ยเนื้อหลายพี่น้องเอ้ยถ้าได้กินนะ เอลวกพอได้กินนะอย่าลวกโดน หอยนี่มันบ่มีเลือดดอก มามามาเก็บหอยแครงหอยคางหอยจุ๊บหอยขมกับนี่ละมุนนี่พี่น้อง หลายคัก มาเก็บใส่คุเฮาบัดนี้ <laughs> ถ่ายเอาปกมันแล้วเลย ถ่ายปกแล้วแล้วเจอหน่วยนี้พร้อมดอกพุ่นน่ะหน่วยบักใหญ่ ย่างตั้งหลายรอบ เฮ้ยบ่เห็นหมกหอย เซ่น้ำทะเลไว้น้ำเด้อพี่น้องเอ้ยใส่คุก็ได้ หอยจุ๊บก็ได้เอาพอพอพอได้กินแล้วพี่น้องบอกอะไรแต่หอยจุ๊บก็ได้ เดี๋ยวต้องเทน้ำทิ้ง ใส่ทรายให้มันคายทรายเขาบอกเอาพริกเอาเกลือเอาพริกลงด้วยพี่น้องทำไปที ทรายขี้ดินทรายออกค่ะนะหอยอันนี้ค่ะ เอาเกลือเอาพริกใส่ลงไปน้ำทะเลเนี่ยแหละเอาเมื่อนำ นั่นดีแม่นอยู่ปะ แม่นอยู่บ่นี่แม่นอีกแต่พี่น้องนี่ <laughs> ย่างกายหลายรอบเลยเด้อย่างเก็บเอารถหอยเลยถ้าน้ำขึ้นน้ำลงนะหินถ้าถ้าน้ำมันผัดผัดทรายย่างย่างหาเก็บเอารถผุนก็ไต่ยิ้มยิ้มยิ้มหอย หอยยังไต่ หอยอะไรโอ้ยหอยจุ๊บเพิ่นไต่พี่น้องหอยจุ๊บเพิ่นไต่แท้ โอ้ยย่างเอารถถ้ามันผัดขึ้นผัดลงอยู่สิ เท้ามันสิเปียกเห็นโอ้ยมันมันหน่อยนะ โอ้เปียกซะแล้วเนาะรองเท้านี่นะมันมันแห้งเลยพี่น้องนี่ เออ มันจะไขว่ยังไงเนี่ย ถ้าน้ำมันผัดขึ้นผัดลงแล้วมันสิ ออกจากทรายพี่น้อง หอยก็ได้ นี่นี่ไข่อย่างพี่น้องนี่นี่มันใช่เบิ่ง ไข่หอยอย่างหรือไข่ปูบ่ ไข่อย่างเนี่ย แนมดีๆนี่เห็นพี่น้องเนี่ย กำลังออก เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ยหอยแครงกับนิรมนต์ไหมเนี่ยหอยแครงหอยคางเนี่ย กำลังออกเฮ้ย ย่างหลายรอบเลยนะพี่น้องหน่วยบ้าใหญ่ โอ้ยหน่วยนึงปุ่น โอ้ยหน่วยนึง พี่น้องเอ้ยเขาต้องย่างเบิ่งกับเจือได้นี่ เบิ่งกับเจือได้นี่ถ้าบ่เบิ่งกับเจือเขาบ่เห็นหมูหอยได้ได้นี่ อ้ายพุ่นน่ะ ได้เพิ่มอีกสามหน่วย เอ้ยเบิ่งกับเจือพี่น้องเอ้ย ย่างงมเอาอยู่น้ำมันนี่แหละหนูนะ บ่ได้ขุดบ่ได้ไขว่ให้มันยากเลย ได้หน่วยใหญ่ๆนี่มันคายออกมาจากดินนี่ อืมนี่เฮามาเนี่ย วนเอาอยู่นี่แหละพี่น้องนี่ <laughs> วนเอาอยู่นี่แหละเฮา เรือใหญ่เข้าพี่น้อง เรือใหญ่เข้ามา หลับ นี่มันก็จะหมดเพื่อน หอยก็อยากเก็บ ไม่ได้เอาที่ชาร์จลงมา นี่กำลังขึ้นพี่น้องกำลังดุนออกกำลังดุนออกเต็มเลยนี่ นี่หอยนี่ เห็นน้ำหนูป่ะเนี่ย กำลังดุนออกจากทรายพี่น้อง ว้าย มาเด้อมาเก็บหอย หอยจุ๊บหอยแครงหอยคางน้ำนี้ละมนพี่น้อง ย่างเลาะเอาน้ำมันนี่แหละเสียดายหน่วยนี้มากเลยเพื่อนๆเนี่ยเสียดายมากเน่า นี่อีกลูกหนึ่งเนี่ย เต็มเลยโอ้สี่กล้องก็ได้ เต็มอยู่เนี่ยมา ได้ยินเสียงเรือใหญ่เข้าปะ นี่ละมนเห็นงานเรือนี่แหละ บริถ่ายเรือพี่น้องเบิ่งนี่ละมนอยู่อีกฟากนึงพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงมันคุ้มได้นะเพื่อนๆเราลงน้ำไม่ได้วันนี้มันเย็นมันหนาว นี่ละมนก็จะพอแล้วจ้ะ จะพอแล้วนี่ละมนจะขอเปลี่ยนน้ำก่อนแบตเตอรี่นี่ละมนก็จะหมดด้วยเพื่อนๆนี่คือหอยของเราเก็บวันนี้นะ นี่จะขอเปลี่ยนน้ำก่อนเพื่อน หอยแครงหอยคางหอยจุ๊บหอยขมพี่น้องจ๋า นี่ตัวเป้งๆเลย ตัวเป้งๆเลย ลวกแป๊บเดียวเด้อพี่น้องเรา เทน้ำทิ้มรถ อันนี้มันจะเปลี่ยนน้ำทะเลเขาก่อน นี่คือหอยเราเก็บวันนี้นะเพื่อนๆนี่มันก็พอแล้ว มันขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้นิรมนบัวสรุ Channel เด้อพี่น้องเด้อ นิรมนจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ จ้ะแบตเตอรี่นิรมนสิเบิร์ดพี่น้อง นิรมนขอฝากคลิปเก็บหอย จุ๊บ หอยจุ๊บทะเลหรือหอยจุ๊บนอร์เวย์เนาะ กับอ่าหอยแครงหอยคาง เอาไว้เท่านี้ก่อนนะพี่น้องเด้อขอขอบพระคุณทั้งหมู่เก่าหมู่ใหม่ที่เข้ามารับชมด้วยจ้าขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแหงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองหลั่งไหลมาเทมานะจ้า มีแต่ความสุขสนุกสนานเบิกบานในทุกๆวันนะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะรักทุกคนนะคะจุ๊บจุ๊บ